เมืองโซนามาของอินเดีย รถบรรทุกคือสิ่งที่พบเห็นได้ทั่วไปในเมืองแห่งนี้ ในทุกวันรถบรรทุกนับสิบนับร้อยคันต่างมารวมกันที่นี่
รถบรรทุกที่นี่จะไปที่ไหนกันเหรอครับ
ไปที่เมืองเลนะครับ
เมืองเลเป็นเมืองที่สูงที่สุดบนความสูง สามพันห้าร้อย เมตรเหนือน้ำทะเล และเป็นจุดหมายปลายทางของเส้นทางสายไหม รถบรรทุกที่นี่ต่างบรรทุกผักและผลไม้คุณภาพดี มุ่งหน้าไปยังเมืองที่สูงที่สุด
ที่เลไม่มีของพวกนี้อย่างนั้นเหรอครับ
ไม่ครับ
ที่โน่นก็มีครับ
อ๋อมันมีด้วยเหรอ
ที่เราไปส่งไง
อ๋อ
แม้แต่ฝูงแกะที่วิ่งบนทุ่งหญ้าก็ถูกบรรทุกขึ้นรถไปเมืองเล
เฮ้ยเฮ้ยมันหนีไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยรีบจับเอาไว้เร็ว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 รีบจับเอาไว้
เร็วๆจับไว้
อ้าวอ้าวอ้าวตะเลิดเลยเออ
เร็ว เร็วสิ
เลเป็นหมู่บ้านบนภูเขาสีเขียวซึ่งเหมาะสำหรับการเลี้ยงแกะ
แกะตัวเมียน่ะเอาไปเพาะพันธุ์ส่วนตัวผู้ก็เอาไปกิน
ระหว่างที่ทุกคนกำลังเตรียมตัวไปเมืองเลก็มีลูกแกะตัวใหม่เกิดขึ้น เจ้าแกะน้อยเดินเตาะแตะมันถูกย้ายไปยังที่สูงก่อนสายสะดือจะหลุดซะอีก
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
ไหวไหมเนี่ย
ไปหัดเดินบนรถบรรทุกแทนแล้วกันมาขึ้นไป
ก็จะเอา
เอาละเมื่อนำสิ่งของขึ้นรถครบแล้วก็ได้เวลาออกรถละค่ะ แต่ยังไม่ทันได้ออกตัวเหล่ารถบรรทุกก็มาเข้าคิวยาวเหยียด ด่านแรกที่พวกก็จะต้องผ่านไปก่อนจะออกไปจากเมืองโซนามาร์กนั่นก็คือด่านชั่งน้ำหนัก
ถ้าหนักเกินเก้าตันทางจะรับไม่ไหวนะครับเราจะต้องตรวจสอบเพื่อความปลอดภัยของทุกคนนั่นเองแหละครับ
ขอติดรถไปด้วยได้ไหมครับ
ครับ
ทีมงานเองก็ขอเป็นส่วนหนึ่งในคาราวาน
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากเลยครับ
และแล้วก็ถึงเวลาออกเดินทางกันจริงๆสักที ถนนหนทางปกคลุมไปด้วยฝุ่นจนมองไม่เห็นทางและก็ยังคงเป็นเช่นนี้ต่อไปไม่มีที่สิ้นสุด
จากนี้ทางจะอันตรายมากขึ้นอีกนะครับ
แล้วทางแคบก็ปรากฏตรงหน้านั่นคือทางหน้าผาหรือเปล่านะ ทีมงานแทบไม่เชื่อสายตา นี่เป็นทางช่องเขาที่อันตรายเป็นอันดับที่สิบของโลกเรียกว่าทางโซจิลา ซึ่งมีความสูงกว่า สี่พัน เมตรเหนือน้ำทะเล ในตอนแรกที่แห่งนี้ถูกสร้างให้เป็นกองกำลังทางทหาร ความเร็วที่จะผ่านไปได้อย่างปลอดภัยก็คือ ยี่สิบ กิโลเมตรและจะต้องมีสองคนต่อรถหนึ่งคัน
ทางนี้อันตรายไหมครับ
เวลาที่ขับมาที่นี่เราจะลืมทุกอย่างหมดเลยครับ เราจะต้องคิดถึงแต่พระอัลเลาะห์เพียงอย่างเดียวเท่านั้นแล้วก็อย่าเพิ่งชวนผมคุยได้ไหม
คุณปาดิสขับรถด้วยแววตาที่ดูกังวลผิดกับน้องชายที่เอาแต่ถ่ายรูปอย่างสบายใจ มัวทำอะไรอยู่ล่ะเนี่ย
ผมไม่เคยมาครับก็เลยถ่ายรูปเก็บเอาไว้นะครับ
น้องชายแท้ๆผมบอกว่าอยากจะมาที่นี่ดูนะครับ แต่เห็นแบบนี้ยิ่งทำให้ผมรู้สึกเป็นห่วงยังไงก็ไม่รู้
ความจริงแล้วที่แห่งนี้เป็นสถานที่ปีนเขาแถบยอดเขาหิมาลัยอันโด่งดังที่มีนักท่องเที่ยวมากันมากที่สุดในเดือนหกถึงเดือนเจ็ด แต่สำหรับคนขับรถบรรทุกที่ต้องทำงานหาเลี้ยงชีพและครอบครัวนั้นที่นี่เป็นเพียงถนนสุดอันตรายที่จะต้องระวังเสมอ ห้ามประมาทแม้เสี้ยวนาที สำหรับพวกเขาแล้วหากผิดพลาดเพียงเล็กน้อยนั่นอาจจะหมายถึงการตกอยู่ในอันตรายถึงชีวิต และเมื่อมีรถคันหนึ่งจอดพวกเขาก็จะต้องเสี่ยงอันตรายแล้วเบี่ยงรถออกไปด้านนอก แค่คิดภาพก็เสียวสันหลังวาบแล้ว
ดูเหมือนว่าข้างหน้าจะมีอะไรบางอย่างนะ เห็นไหมข้างหน้า
แต่แล้วก็เกิดอะไรบางอย่างทำให้เหล่ารถบรรทุกจอดกันเป็นแถวยาวมันเกิดอะไรขึ้นกันนะ ทีมงานก็เลยตัดสินใจลงไปดูด้วยตัวเอง ทุกก้าวย่างนั้นเต็มไปด้วยความหวาดเสียวและแล้วเราก็ได้เจอรถที่จอดอยู่หน้าขบวนเป็นเพราะอะไรกันรถถึงไม่ยอมวิ่งไปข้างหน้าสักทีหนึ่ง เกิดอะไรกันนี่
ซ่อมได้หรือเปล่านะฮะ
ครับอีกไม่นานก็เสร็จแล้วครับ
เรื่องธรรมดาครับเพราะทางที่นี่ขรุขระรถคันอื่นย่อมเข้าใจดีเพราะว่ามันเกิดขึ้นกับพวกเขาได้เหมือนกันนะครับ
อันตรายนะดูข้างหลังให้ที
สถานการณ์สุดอันตรายที่เกิดขึ้นได้ทุกเมื่อบนทางแคบ โชคดีที่รถบรรทุกคันนี้ยังมุ่งหน้าไปยังเมืองสูงได้ต่อไป ทางโซจิลาแห่งนี้กว้าง สองจุดเจ็ด เมตรแต่แล้วรถทุกคันก็ผ่านมาได้อย่างปลอดภัยโดยใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมง
เรา ผ่านทางที่อันตรายที่สุดมาได้เพราะพระเจ้าครับ
เมื่อผ่านทางหน้าผามาได้เหล่าคาราวานรถบรรทุกก็มารวมตัวกันอีกครั้ง ที่หยุดรถแห่งนี้ก็คือสถานที่ตรวจสอบความปลอดภัย ตอนนี้พวกเขาเลยจุดอันตรายมาแล้วล่ะค่ะ
ที่เพิ่งผ่านมาก็คือทางที่แย่ที่สุดหากว่าเราไม่เช็คสภาพรถอาจจะทำให้รถมันเกิดปัญหาได้ในภายหลัง
หลังจากตรวจเช็คความปลอดภัยแล้วก็ได้เวลาออกเดินทางกันอีกครั้งหนึ่ง
พี่ครับตรงนั้นมีอะไรก็ไม่รู้ครับ
แต่ทว่าไม่นานเราก็เห็นรถบรรทุกไหลลงไปอยู่เบื้องล่าง
คนขับรถยังขับไม่แข็งเลยครับเลยตกลงไปเมื่อวานนี้เองครับ เขาถูกส่งไปโรงพยาบาลแล้วครับ
ความอันตรายยังอยู่แม้จะผ่านทางโซจิลาแล้ว แม้คนขับจะถูกช่วยเอาไว้ทันแต่รถบรรทุกกลับพังยับเยิน
ในปี สองพันเจ็ด เนี่ย ผู้ช่วยผมขับตกลงไป เก้าสิบ เมตรณตอนที่ผมกำลังงีบหลับอยู่ มันหนักมากครับจนรถพังไปหมดทั้งคันเลย แต่โชคดีที่ผมยังรอดมาได้
ครอบครัวไม่ห้ามเหรอครับ
โอ้ยก็ห้ามสิครับ แต่ผมไม่รู้ว่าจะไปทำงานอะไรดิ ผมทำเป็นแค่นี้ จากนั้นก็เลยต้องซื้อรถคันใหม่ แล้วก็ทำงานนี้ต่อไป
สำหรับเขาแล้วแม้ที่นี่จะเป็นประตูสู่ความตายแต่ก็เป็นเส้นทางหากินเพียงหนึ่งเดียว
ใกล้ถึงแล้วครับ
ที่นี่คือสถานที่ที่คนขับจะได้พักผ่อนชั่วคราวหลังจากขับรถมากว่าหกชั่วโมง และเป็นช่วงเวลาที่พวกเขาจะได้ยืดเส้นยืดสายกันสักหน่อย เป็นเวลาพักผ่อนของเขากันล่ะ
ขับรถทั้งวันมันก็เหนื่อยครับ ก็เลยมาหยุดรถพักที่นี่ก่อนแล้วค่อยไปต่อกัน วันนี้พวก
ที่นี่จึงเปรียบเสมือนจุดพักรถของรถบรรทุก
เป็นไงบ้างฮะ ผมจะไปดื่มชากับเพื่อนร่วมทางสักหน่อย
แม้จะแร้นแค้นแต่ก็เป็นที่ที่พวกเขาได้พักผ่อนชั่วคราว
เราจะพักกันที่นี่ครับมาแวะกินข้าวแล้วก็มาดื่มชา
ขอชาอีกแก้วด้วยครับ
ปลอดภัยไปอีกวันนึงนะ
ครับ
เพราะมีเพื่อนร่วมทางที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันทำให้พวกเขามีพลังในการขับรถอีกครั้งหนึ่ง
แล้วเข้ารีบไปกันต่อเถอะเร็ว
พวกเขามีเวลาพักผ่อนเพียงแค่สิบนาที คุณเบราฮาสและหลานรีบออกเดินทางอีกครั้งเพื่อให้ทันเวลาส่งสินค้าทั้งคู่เป็นคู่หูซึ่งกันและกัน
ผมชอบขับรถนะครับ ผมเลยอยากจะเป็นคนขับรถบรรทุกแล้วขับรถไปทุกหนทุกแห่งในประเทศนะครับ
เมื่อยี่สิบปีก่อนในอาชีพที่เป็นอาชีพที่ถือว่าน่าจะทำอีกอาชีพหนึ่งเลยล่ะครับ แต่ในสมัยนี้ทั้งค่าน้ำมันค่าครองชีพก็สูงก็เลยมีเงินแค่พอเลี้ยงดูครอบครัวเท่านั้นเองครับ ผมก็เลยรู้สึกเป็นห่วงที่เขาอยากจะทำงานนี้นะครับมันอันตรายมากเลยครับ
หลานของเขาทำงานนี้มาสองเดือนและฝันอยากจะขับรถบนทางสายนี้ แต่นี่ เขากำลังพลอยหลับอยู่ใช่ไหมเนี่ย
อืม
เฮ้ยอย่าเพิ่งเผลอหลับสิ แบบนี้ฉันก็จะเผลอหลับไปด้วยดิ เออ
แม้ผู้ช่วยจะไม่ได้ขับรถเองแต่สิ่งที่ห้ามทำอย่างเด็ดขาดก็คือการนอนหลับ
อืม ขอโทษที่หลับนะครับ
เออ
ผมจะตั้งสติ
จากนั้นไม่นาน รถบรรทุก ก็กลายเป็นห้องครัวกันละค่ะทีนี้ เห็นไหมคะ
เราจะทำเวลาเลยจำเป็นจะต้องมาทำอาหารกันในรถแล้วค่อยจอดพักกินกันนะครับ
เขาเตรียมวัตถุดิบต่างๆที่เตรียมมาจากบ้านก่อนออกเดินทางและลงมือทำ ทีมงานกำลังสงสัยอยู่ว่าเครื่องปรุงต่างๆนั้น อยู่ที่ไหนกันแน่ แค่เอื้อมมือก็จะพบกับเครื่องปรุงต่างๆซุกซ่อนอยู่ในรถราวกับมีเวทมนต์
พวกเรา จะเก็บเครื่องปรุงรสเอาไว้ภายในรถนี่แหละครับ
แต่การทำอาหารภายในรถที่วิ่งไปการหกเลอะเทอะก็คงจะเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้
โอ้โอ้เยอะเกินไปแล้วโอ้โอ้โอ้อ่ะ
<laughs>
ด้วยเหตุนี้เขาจึงจำเป็นจะต้องคอยดูเพื่อไม่ให้หม้อคว่ำจนทำให้เกิดอุบัติเหตุ ในที่สุดแกงกะหรี่หอมฉุยก็เสร็จเรียบร้อย เมื่อได้เวลาทานอาหารร่วมกันรถบรรทุกก็จะหยุดทำงาน
งั้นเรามากินกันตรงนี้สักพักกันแล้วกัน ว่าไง
ได้ครับ ได้เลยครับ
เออ
แม้จะต้องกินข้าวอยู่กลางถนนแต่เมื่อคิดถึงอาหารที่ถูกทำขึ้นภายในรถอันแสนคับแคบแล้ว มันกลับมีความหมาย เมื่อออกเดินทางก็ทำให้พวกเขาคิดถึงครอบครัวของตนเองอยู่ไม่น้อย พวกเขาจึงปลอบใจตัวเองด้วยอาหารเหล่านี้
กินเยอะๆล่ะ
เมื่อผ่านไปสิบวันเขาก็จะได้กลับไปหาครอบครัวอีกครั้งหนึ่ง และแล้วก็มีแขกที่ไม่รับเชิญแวะเวียนมาหาอยู่ตลอดในช่วงค่ำนั่นก็คือความง่วง
ตอนกลางคืนทั้งมืดทั้งง่วงเหนื่อยจริงๆครับ เฮ้ยผมต้องแวะงีบหน่อยละ
ก็แล้วแต่พี่แล้วกันครับ วันนี้ขับรถทั้งวันคงเหนื่อยแย่แล้ว
เรากำลังจะไปที่ที่คนขับรถบรรทุกเขานิยมไปพักกัน
ขบวนรถบรรทุกที่แยกย้ายกันเดินทางมาแสนไกลกลับมารวมกันที่นี่ราวกับนัดกันไว้ ที่แห่งนี้คือโรงแรมสำหรับพวกเขา เมื่อเอาเบาะหลังออกแล้วแล้วก็กางผ้าห่มก็จะได้เป็นที่นอนอันแสนอบอุ่นในคืนหนาวเหน็บ แต่พวกเขาก็มีเวลาเอนหลังเพียง สองถึงสาม ชั่วโมง
มีเวลาแค่สองชั่วโมง รีบนอนกันเร็วเข้าเร็ว เราได้นอนห่มผ้าห่มอุ่นๆแบบนี้มันทำให้ไม่รู้สึกหนาวเลยครับแต่ว่าที่ต้องห่างจากครอบครัวของเราไปเป็นเวลานานๆแบบนี้ก็ทำให้หนาวใจอย่างบอกไม่ถูก
ฝันดีนะครับพี่
เออ ฝันดีน้องชาย
แล้วก็หมดไปอีกวันสำหรับสองพี่น้องและเจ้ารถบรรทุก เช้าวันต่อมาผู้คนไปที่แห่งหนึ่งทันทีที่ตื่นนอน เดี๋ยวนะ นั่นใช่ปั๊มน้ำหรือเปล่า นี่คือโรงอาบน้ำจากเครื่องสูบน้ำเพียงตัวเดียว
โอ้ยเย็นจริงๆเลยหน้าแข็งไปหมดแล้วเนี่ย
ที่ตรงนี้เป็นภูเขาสูงครับน้ำเลยโอ้โหเย็นมากเลยครับ แต่ก็ขอบคุณที่ยังมีน้ำให้เราได้ใช้นะครับ
เมื่อล้างหน้าด้วยน้ำเย็นจนตื่นตัวทุกคนก็มาในร้านเล็กๆเพื่อทานอาหารเช้า
เชิญดื่มเลยครับ
นี่คือชาดั้งเดิมของอินเดียใจ แก้วเดียวนี้คืออาหารเช้าของพวกเขา
มาจิบชาเช้าๆกันนะครับ แม่หอมจริงๆครับโอ้โหหอมจริงๆครับ
ถึงมันจะน้อยไปสำหรับเป็นอาหารมื้อเช้า แต่ว่ามันมีรสหวานแล้วก็ทำให้รู้สึกมีแรง
แต่ทว่าเรากลับไม่เจอคุณเบราฮาสที่เจอกันเมื่อวานนี้เลย
ที่ตรงนี้นะมันเออมีออกซิเจนน้อยมากเลยนะ
มีออกซิเจนไม่พอครับ
ทำให้เบราฮาสรู้สึกไม่ค่อยสบาย ลองดูข้างนอกสิ ไม่มีต้นไม้สักต้นด้วยซ้ำหรือว่าไม่จริงล่ะ ทุกครั้งที่ลุงมาที่นี่ก็จะเป็นโรคภูเขาสูงเสมอครับ
คุณปาดิสรู้สึกเป็นห่วงเพื่อน
ร่างกายเป็นยังไงบ้าง ดีขึ้นไหม
เออ
อ่า
มานี่ทีไรก็เป็นแบบนี้ทุกทีเดี๋ยวก็คงจะดีขึ้นนะไม่ต้องห่วง
อ่างั้นก็พักอีกสักหน่อยแล้วค่อยรีบออกเดินทางกันต่อนะ
เออ
โอเค
รู้แล้วล่ะรอหน่อยนะ
โรคขาดออกซิเจนมักเกิดขึ้นเมื่อมาภูเขาสูง สามพันห้าร้อย ถึง สี่พันสองร้อย เมตรเหนือระดับน้ำทะเล
ดีขึ้นแล้วเหรอครับเนี่ย
เออไม่เป็นไรแล้วล่ะครับ ถนนไม่ค่อยดีแล้วก็โรคขาดออกซิเจนก็มากำเริบมาเหนื่อยหน่อย แต่ว่าตอนนี้ก็โอเคแล้วล่ะครับ
ตอนนี้เรามาถึงเลกันแล้วครับ การเดินทางของเราก็จบลงแล้ว ข้างหน้านี่แหละครับ
ในที่สุดเราก็มาถึงเมืองที่อยู่เหนือเมฆเมืองเล ที่นี่จะมีหิมะในหน้าหนาว รถบรรทุกเหล่านี้จะมาที่เลได้อีกครั้งก็คือเดือนพฤษภาคม นี่คือของล็อตสุดท้ายของปีนี้
เอาของด้านมาเพิ่มอีกสองลังก็พอนะ
หลังนี้เหรอครับครับ
เออ
เอามาเลยครับนี่
ทางโซจิลาที่ถูกเรียกว่าเป็นทางแห่งความตายที่ปลายทางนี้มีผู้คนอาศัยอยู่
เมื่อหิมะแรกในเดือนตุลาคมตก สินค้าก็จะมาส่งไม่ได้ เราเลยรู้สึก ขอบคุณที่มาส่งของให้เรานะครับ
ต้องขอบคุณพระเจ้าที่ทำให้ผมขับรถมาส่งของให้กับผู้คนที่นี่อย่างปลอดภัยและผมก็เชื่อว่าพระเจ้าก็จะคุ้มครองเราในขากลับ